เมาไว้หน่อย ตัวนี้ให้ตัวผมพี่ ตัวนี้เป็นวิ่งตัววิ่งให้ตัวมัน
นี่แหละ
สอดเข้าไปแล้วก็ล็อกใช่ป่ะคะ
ใช่ป่ะ
โอ้หนักกว่าปูนอีกเว้ย พ่นได้กี่ตัวแล้วเป้
จานหนึ่ง
ตัวนี้พ่นได้สองตัว
กลับด้านมาพี่ เป้
ฮะ
เจ๊อยู่ไหมล่ะเจ๊อยู่ไหม
เจ๊ไปกลับด้านอีก
ไม่ว่ะ
ตัวเลขขึ้นก็ถูก
ไปตั้งแต่เมื่อคืนต้องเอาด้านที่เป็นตัวเลขขึ้น
ไปแต่งงาน ไอ้หนึ่งโอ้ยเวียน
ตัวนี้ท่อไอ้ดัดกี่นิ้วคะหมายถึงเนี่ยรางเนี้ย
ตัวนี้ก็30 มิลครับตามแป๊บตามนี้ครับ
31นี่แหละพี่นี่แหละ ใส่ของจริงเลยพี่ เส้นละ10,000 กว่าบาท
เส้นละ10,000 กว่าบาท
ตัวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ราง
รางดัดใช่ไหม
ขาเนาะ
เจ๊อยากของเหรอเพื่อนกินอ่ะการเลย
ยิงไก่ใส่เตะ
ระวังนะยืนใกล้ไส้แตกนะคนนี้ เดี๋ยวต้องแก้กันนะ
เอาเรื่องก่อน เอาแล้วเอาหัวไปปลายไปเลย เอาไป
เอาท่อสอดเข้าไปในร่อง
หันเข้าไปเลยครับตัวนี้ หันเข้าไปเลย ทำอีก หันมาอีก ไปเลย
ปรับ speed ได้ใช่ไหมพี่ปรับ speed ใช่ป่ะ
สามารถปรับ speed ได้นะคะ
อันนี้มันจะเป็นเกียร์ว่างที่กดสวิตช์นิดนึง
ใช้น้ำมัน
นี่มันเกียร์ว่างครับ
ใช่ป่ะ
ตัวนี้เป็นเกียร์ว่าง
ถ้าเกียร์หนึ่งคือเกียร์เมื่อกี้ดันนี่ไปนะ นั่นเกียร์เมื่อกี้
เกียร์หนึ่ง
เกียร์แล้ว
ช้าใช่ไหมคะ มีถึงเกียร์อะไรคะ
เกียร์สี่ครับเนี่ย
มีถึงเกียร์สี่
ถ้าเกียร์สองก็ดันนี่ไปหน้าเหมือนกันแต่ผมตัวนี้ไปหน้า เป็นเกียร์สองจะเร็วขึ้นมาอีกหน่อย
เกียร์สองจะเร็วขึ้นก็คือถ้าเกิดเกียร์น้อยก็คือจะช้า
3 4ก็ นี่3จะเร็วขึ้นมาอีก
อ๋อนี่คือดัดเร็วหน่อย
แบบเราจะแบบทำแบบจำนวนงานนะเราจะเร่งงานเงี้ยเราก็ใช้ได้
อ๋อค่ะ
นี่เกียร์สี่ แต่พวกนี้แบบใช้เริ่มจะเฉื่อยเลยเนี่ย แรงเฉื่อยมันจะหลุดลงไปเลยก็มี ใช้ไม่หมายก็ใช้เกียร์สองก็พอแล้ว ใช้เกียร์นี้ก็พอแล้ว
ครับผม
ตรงนี้ต้องเติมน้ำมันใช่ป่ะคะ
ตัวนี้ใส่น้ำมันเลย
ใส่น้ำมันอะไรอะคะพี่
น้ำมันเครื่องน้ำมันหยอดทิ้งอะไรก็เนี่ย
น้ำมันเครื่องธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช้มาหล่อลื่นเฉยๆมาเลี้ยงไม่ให้มันร้อนเฉย
น้ำมันหล่อเลื่อนไม่ให้มันร้อนเฉยๆนะคะ แต่ต้องใส่ใช่ไหมคะ
ใส่ครับ
แล้วใส่ให้มันเต็มขนาดไหนคะ
เอาแค่ถึงเดือยตรงนี้ก็พอแล้วแล้วมันจะวิทย์ขึ้นมาเลี้ยงมันดิ
ใส่ให้ถึงตรงเกลียวเลื้อยแล้วเดี๋ยวจะเขาจะหมุนของเขาเองใช่ไหมคะ
ตรงเลือตรง
โอเคค่ะ
โอเค
แค่90นะ
ครับผม90พี่
เดี๋ยวนะ
กี่
ก็ไม่มีเลท
ไม่ถึงไหนเลย
พูดกับเครื่องมันพูดได้
ไม่มันมีจุดตั้ง90พอดีผม
แล้วแต่
ถ้าไปกดไว้มันก็ไปเลย อ๋อถ้าได้90ก็คือว่าตัดปุ๊บ
อันนี้ตัดไม่เด้งใช่ไหมพี่
ไม่ได้ครับตรงนี้เตะอยู่เฉยๆ ถ้าเตะกลับมันจะเตะอีกตัวหนึ่งนะ
ก็คือถ้าเกิด
บ้านที่ดูให้ดูเตะกลับ
มาถึงตัว ตรงที่พี่จับอยู่แล้วมันจะหยุดใช่ป่ะ
นี่มันดัดได้ขนาดเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
3 นิ้วครึ่งครับ
น้อยใหญ่สุด
ใหญ่สุด 3นิ้วครึ่ง
จะซื้อใช่ไหมจะซื้อใช่ไหมไปเลย
ไม่มีปัญญาหรอกไม่ต้องมาพูดถึงเลย
ท่อหนาสุด2 มิล
3 นิ้วครึ่ง
3 นิ้วครึ่งเลย
ไม่กี่บาทเองลุงซื้อไปเลย
กี่ล้าน
เนี่ยเดี๋ยวน้องเขาขายถูกกว่านี้อีก
มีกี่แสนเลย
เป็นแสน
ได้เลย
พี่ตัวนี้ต้องบำรุงรักษาอะไรเป็นพิเศษป่ะคะ
ก็ไม่มีอะไรนะครับจะ
แค่คอยเช็คน้ำมัน
เวลาตั้งแค่ ขอให้ limit มันอยู่กับหยุดอยู่ก็พอแล้วอย่าให้มันชนกันนั่นเหรอเครื่องเนี้ย
อ๋อ
นั่นก็ไม่มีอะไรก็มีหยอดน้ำมันไอ้พวกเนี้ย
หยอดน้ำมันตรงนี้ต้องหยอดด้วยใช่ไหมคะ
น้ำมันจาระบีมีหรอ
แล้วตรงนี้ต้องใช้จาระบีไหมคะตรงเกลียวข้างล่าง
เอาเนาะ ไม่ต้องใช้เอาน้ำมันเททีเดียวก็พอเลย
เทน้ำมันทีเดียวให้มันถึงเกลียวก็พอ
แต่ตรงนี้จระบี ถึงวันนี้ก็อาจจะมีทา
อ๋อตรงช่วงนี้ก็อาจจะระบีธรรมดานะคะ
ตรงนี้ก็หยอดน้ำมัน
ใต้นี้มีอีกหนึ่ง ใช้งาน ต้อง กระชากลากไป นี่ปล่อยไว้เลยเนี่ย จะเอาอีกกี่องศา
แล้วเรื่องไฟอะพี่
มันน่าจะมีตัวเลขบอกนะว่ากี่องศาองศานะ
ต้องระวังว่าให้ไฟอย่าให้ไฟตก
โอ้มันจะอยู่ตัวนี้ครับตั้ง
ตั้งนี้ใช่ป่ะ
ครับผม
ว่าจะเอากี่องศาองศาใช่ไหม
มันจะอยู่ที่ว่า90 45อะไรมันถึง180องศาคือสุดนี่ครับ
นี่170 องศาป่ะ180ถ้าได้แล้วก็ย้ายมา
ครับผมขยับไปเรื่อย45อะไร30แล้วก็ไล่ไปเรื่อยเรื่อย
ตั้งได้ พอมันสมดุลก็ดีอยู่
ครับผม ก็เดินมาแล้ว